สวัสดีค่ะ กินให้อร่อยกับแม่สิงโตจ้า ก็มากินข้าวเย็นกัน อันนี้คือตับหวาน ตับหวานกับข้าวอีสาน ทำเองด้วยอร่อยถูกใจรสชาติของเรา อันนี้แกงเลียงผักบุ้ง แกงเลียงแบบแกงเลียงใต้เพื่อนบ้านเอามาให้ ผักเราก็ยังมีสะเดาอยู่ สะเดากับถั่วฝักยาวลวกจิ้ม ข้าวสวย มากินข้าวกันเลยจ้ะ ล้างมือก่อน กับข้าวอีสานเนาะ แต่เราคนกินข้าวเจ้าเนาะ เราก็กินกับข้าวเจ้าก็เข้ากันอยู่นะ อร่อย อร่อย ชิ้นใหญ่ไปหน่อย ครบรสเลย วันนี้มีกับข้าวน้ำๆ ด้วย เอาไว้ซดน้ำ สะเดาก็ยังพอมียอดอยู่ เอากินกับนี่แหละ ตับหวาน เป็นผัก มันเข้ากัน เด็กน้อย